แหม
โสดนะคะโสด
ฝั่งนี้โสดฝั่งนี้โสด
ต่อมาฝั่งนี้ผมอยากรู้จากปากช่วย
ฝั่งนี้
ยืนยันหน่อยสิงโตครับโสดไหมครับ
ทั้งโสดทั้งสดเลยครับผม
โสด คิดครับ
ครับ
คิดครับผมบอกว่าโสดครับคิดจริงไหมครับ จริงไหมครับ
ผมกลัวถ้าผมพูดอะไรไปเดี๋ยวตึกมันกลายเป็นทรานส์ฟอร์เมอร์เลยนะพี่ มันจะเกินจริงไปป่ะ
คริสครับ
แต่จริงแล้วจะบอกว่าไม่โสดได้ป่าวะ
เฮ้ย
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวไม่ได้ตังค์เดี๋ยวไม่ได้ตังค์เดี๋ยวไม่ได้ตังค์ไม่ได้ตังค์
แต่ไม่ได้ตังค์ใช่ไหม อ๋อก็งั้นก็โสดก็ได้ครับผมแต่ก็โสดตามๆกันไป
เดี๋ยวก่อนถามจริง
ครับ
คุณไปสดกันสองคนหรือเปล่า
ใช่เลย
คุณ
หมายถึงเจ้าเฟรช
อ๋อโอเคโอเค
เรื่องสดอะคุณไม่ต้องถามใครคุณในตัวสดเลยนะ คุณน่ะเชิญนะ
หมายถึงอะไรฮะ
หมายถึงนิสัยตอนนี้คุณสดมากเลยครับ
อ๋อ
ครับผม
ครับผม
fresh fresh fresh
เอาเป็นว่าทุกคนตรงนี้โสดกันทุกคนนะครับดังนั้นวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมีเกมมาให้เล่นนะครับเป็นการจับคู่กับเพื่อนใหม่ทุกคนครับรับคำท้าไหมวิกเตอร์ครับ
ครับ
โอ้ยรับแน่นอนอยู่แล้ว
พิกเลต
รับคำท้าค่ะ
สิงโต
รับคำท้าครับผม
คริส
รับคำท้าครับผม
เยี่ยมครับ
โอเคครับพวกคุณรับคำท้าแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะบอกกติกาเกมนี้นะครับเกมนี้มีชื่อว่าเกมหัวโคน
อะไรนะอะไรนะพี่ขออีกทีหัวอะไรนะ
โดนใจ หัวโคน
หัวโคน
โคนใจ
อ๋อโคนไอติม
พูดพร้อมกันหัวอะไรหัวอะไร ไหนเราพูดดิวิกเตอร์หัวโคนวิกเตอร์
หัวโคน
หัวโคน หัวโคนโดนใจ
หัวโคนหัวโคน
ครับผม
ผมจะบอกกติกาให้ฟังนะครับเกมนี้เนี่ยเราจะสุ่มเลือกคนโสด
ครับ
มาร่วมทีมนะครับกับคุณ2คนนะครับโดยการสุ่มเนี่ยจากผู้ร่วมกิจกรรมที่
ครับ
photo booth นะครับทีม cornetto นะครับสุ่มจากผู้ที่ถือป้าย